Tech Talk J Point แลก point สุขใจ แลกได้ทุกวัน ประกันสัตว์เลี้ยงจาก J Mart ประกันภัย Happy Pet Insurance มีหรือไม่มีไมโครชิปก็ทำประกันได้ เบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.3 บาทต่อวัน ค่ารักษาพยาบาลจากการเจ็บป่วยทั่วไป สูงสุด 20,000 บาทต่อปี คุ้มครองบุคคลภายนอก ค่าวัคซีนป้องกันโรค และค่าบริการรับฝากเลี้ยง สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @jmartinsurance เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ JGS วันนี้คุ้มประหยัด 2 ต่อ ใช้ J-Point แลกรับส่วนลดค่าติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ JGS ได้เลย 10,000 คะแนนแลกรับส่วนลด 1,300 บาท 100,000 คะแนนแลกรับส่วนลด 13,000 บาท สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อผ่านช่องทาง 065 554 2828 www.jgssynergy.co.th หรือที่ Line @JGS Synergy Power สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันนะครับกับ Tech Talk นะฮะกับผมป๋าเป็ดนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีข่าวเด็ดข่าวด่วนมาแรงเลยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ iPhone 17 Series ฮะตอนนี้ต้องบอกว่าออกมาลือกันหลายข่าวมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น iPhone 17 Air เยอะตอนนี้ข่าวแบบหลายช่องหลาย channel มาก แต่จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับจากคนเดิมฮะนายมาร์คเกอร์แมนนะครับจากบูมเบิร์กนะฮะอันนี้มียืนยันมาแล้วแน่นอนว่า iPhone 17 เนี่ย layout ของกล้องเนี่ยเขาคิดว่าจะเป็น bar type คุณผู้ชม ตอนนี้เราใช้รุ่นที่เป็น 3 ตาเนาะเป็นไฟตัวกล้องหลังอะ3กล้องมานานแล้วนะครับแต่ซีรีส์ 17 เนี่ยเขาบอกว่ามันจะออกมาเป็น bar type แถบยาวๆนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ โดยที่จะมีการเรียกชื่อรุ่นที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ อย่างตัวที่เป็นสเปคตัวแรกสุดเนี่ยก็จะมีตัวแตกลายออกมาเนาะที่คล้ายๆกับพวก iPad เลย ก็จะกลายเป็นเหมือนกับ iPhone 17 Air นะฮะตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่บางเฉียบเขาบอกนะฮะอาจจะมีกล้องตัวเดียวเหมือนกับ iPhone 16e ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างจะมีข่าวออกมาหลาย ๆสำนักนะครับที่มายืนยันว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะครับส่วนนะชื่อเรียกนะครับพวกที่เป็นรุ่น Pro Series นะครับไม่ว่าจะเป็น Pro หรือ Pro Max เนี่ยนะฮะอาจจะเหลือแค่รุ่น Pro ครับคุณผู้ชมนะฮะอาจจะกลายเป็นเหลือแค่ iPhone 17 Pro นะครับซึ่งเขาก็จะโฆษณาในเรื่องของความแข็งแกร่งของหน้าจอ หรือความทนทานต่อรอยขีดข่วนที่มากขึ้นจากวัสดุพิเศษขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พวก Pro Max ทั้งหลายเนี่ยอาจจะปรับชื่อเรียกเป็น Ultra สำหรับสเปคนะครับก็คาดว่า iPhone 17 Air เนี่ยก็น่าจะเป็น A19 ตัว iPhone 17 Pro นะครับก็อาจจะเป็น A19 Pro iPhone 17 Ultra ก็อาจจะเป็น A19 Max ผมไม่รู้นะฮะก็อาจจะเป็น way นี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอยติดตามกันไปนะครับกับเรื่องของสเปคของแต่ละรุ่นนะครับใน iPhone 17 Series นะฮะแต่ที่ได้ยินมาเหมือนกันว่ารุ่นนี้นะครับใน iPhone 17 Series ทั้งหมดในทุกๆรุ่นเนี่ยจะใช้หน้าจอที่เป็น refresh rate นะครับสูง 120 Hz นะครับหรือ ProMotion เหมือนกันหมดทุกรุ่นถ้าออกมาเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่าขายดีแน่นอนนะครับเรื่องของ Apple Intelligence นะครับก็หวังว่านะครับในช่วงเวลาที่ iPhone 17 ออกมาจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับถึงแม้ตอนนี้จะลูกผีลูกคนอยู่ก็ไม่รู้นะแต่หวังว่าตอนที่ iPhone 17 มาออกมาเนี่ย Apple Intelligence อาจจะใช้งานได้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับซึ่งคิดว่า ทุกรุ่นนะครับในซีรีส์ iPhone 17 เนี่ยน่าจะรองรับ Apple Intelligence หมดทุกรุ่นนะครับแน่นอนนะครับแล้วเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับที่เป็นปัญหามาช้านานสำหรับ iPhone นะครับหลาย ๆ รุ่นนะครับถึงแม้ว่า 16 ซีรีส์จะเย็นลงนะครับแต่ก็ยังมีความร้อนอยู่บ้างนะครับรุ่น 17 เนี่ยเห็นเขาว่าจะสร้างขึ้นมาแบบระบบระบายความร้อนที่เย็นเชียบเลยเขาเรียกว่า Vapor Chamber นะฮะเป็นระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ทาง Apple เนี่ยจะมีการออกแบบสถาปัตยกรรมโครงสร้างภายในตัวเครื่องให้มันออกมาระบายความร้อนได้ดีขึ้น อันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าจะแก้ไขเรื่องของปัญหาความร้อนที่มีมาอย่างยาวนานของ Apple ได้จริงหรือไม่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าข่าวที่ออกมาในแต่ละสำนักนั้นเนี่ยมันไหนจะใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงจะกลางปีแล้วนะฮะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็ปลายปีนะฮะช่วงนี้จะมีข่าวที่เกี่ยวกับ iPhone เนี่ยออกมาเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยากติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทคนะฮะเรื่องของ iPhone เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับกับ Tech Talk นะฮะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับแล้วผมจะมาอัปเดตให้คุณที่นี่นะครับตลอดเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tech Talk.